สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวพิชชานันท์ แต๋ตวงเลขที่ ยี่สิบ ม ห้าทับเจ็ดค่ะ วันนี้นะคะ หนูจะมาทำการทดลองการเกิดไฟฟ้าสถิตในชีวิตประจำวันค่ะ วัสดุอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีเม็ดโฟม หลอด แล้วก็ผ้าโพลีเอสเตอร์ หรือผ้าเส้นใยสังเคราะห์ค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะนำหลอดมาถูกับผ้าค่ะ เราจะถูจนเกิดความร้อนพอเพื่อที่จะสามารถทำให้เม็ดโฟมติดขึ้นมากับหลอดได้ค่ะ
ขั้นตอนที่สอง เมื่อถูเสร็จแล้วนำมานำหลอดมาสัมผัสกับเม็ดโฟมค่ะ ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ
จะเห็นได้ว่าเม็ดโฟมติดขึ้นมาจากหลอดได้ค่ะ
สรุปผลการทดลอง จากการทดลองพบว่าเราได้ทดลองไฟฟ้าสถิตจากวัสดุสองชนิด คือ ผิวของหลอดและเม็ดโฟม เมื่อนำหลอดมาถูกับผ้าใยสังเคราะห์ หลอดนั้นจะมีความสามารถในการถ่ายเทประจุได้ โดยที่หลอดกับผ้ามีการแลกเปลี่ยนประจุระหว่างกัน ซึ่งวัสดุหนึ่งมีประจุบวกมากกว่า และอีกวัสดุจะมีประจุลบมากกว่า ขอบคุณค่ะ